ไม่รู้ว่าอะไรจะเป็นรูระหว่างปากกับตัว
เอ้ย เถื่อนที่ว่า
ตั้งใจวอไอ้สัตว์
เงียบเย็นแม่
ไม่กินข้าวเพชรมา
เงียบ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 จะวอ
หายไปไหนวะ
โอ้โห
เฮ้ยเหี้ยแล้วใครแข็งอ่ะ
ดีนะไม่ช็อต
จานสนจานสนจานสนเฮียต้นสนเออสวยจาน ไปไอ้เฮียพวกนี้เดโม
โอ้โห เหี้ย วิ่งมาเจอหันตัวเนี่ย
ไวเติ้ล ไวเติ้ล
ไอ้บ้านเยอะบ้านเยอะบ้านเยอะใครตายเกิดบ้านที
เกิด
พี่ตูนมันมาพี่ตูน
แล้วมาดิ
เอาไม่หยดเลยก็ได้นี่
สาเพทีเดียวล่วงเลย
แข็งดิเออ ไป ไป ไอ้เฮียวิทย์ทำไมมึงโง่อย่างนี้เนี่ยเอาอีกแล้วไอ้เฮียวิทย์ไอ้สัส
แบงค์มาฝึก
แตกแล้วแตกแล้ว
กำลังไปกำลังไป
โอ้โหพี่มา
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ยิงแม่งหลบหลีกไอ้สัตว์
เฮ้ยโจ๊กเกอร์มาโจ๊กเกอร์มา
ตีหงในบ้านให้หน่อย
โจ๊กไปโจ๊กได้โจ๊ก
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้โหแข็ง
ไอ้เหี้ยแข็ง
โอ้โหทวนสองตัว
ทวนสองตัว
ผิดแล้วพี่ผิดแล้วผิดแล้วแทงแทง
บ้านเขียแล้วบ้านเขียแล้ว ไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียนี่คาสเซิลนำ
อุ้ย
พ่อมึงอะ
อ้าวหมดกำลังใจวอกันเลยทีนี้
ไอ้เฮียกดเอาวอ
ใจเย็นไว้พี่ชาย
เฮียพอเรื่อง แม่งไอ้เฮีย
นาทีที่ 4-5 ไอ้สัตว์เดี๋ยวข้างหลังมึงเจอพวกกูไอ้แม่เนี่ย
ใช่ใช่มึงขี้คุยเยอะแบบตำรวจไอ้เหี้ย
แบงค์แบงค์อะ
ทีมแม่งเลยถึงจะแพ้เอา
เฮ้ยไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กควายนี่มึงเตะโจ๊กควายนี่
ไอ้เฮียแดนเบิร์นโคตรเบิร์นเลยอีควาย
ไอ้โปกกรรมการหน่อยเหี้ยโป๊กกรรมการเลยสัตว์
เออ
ลุ้นอยู่ลุ้นให้นิวคาสเซิลชนะ
ไอ้ปกให้มันให้น้อยๆหน่อยไอ้ปก
โอ้บักโซ่บ
คนล้มอย่าเหยียบซ้ำเข้าใจปะ ต้องกระทืบ แข็ง โอ้โหยัดแม่
ทำไมคะแนนมันไม่ห่างกันเลยวะ
ไอ้ซาคุ
แตกอะ เดียวคมคนเดียว
เอา เฮ้ยธนูเข้าไปช่วยคุมตัวนึงดิ
มึงออกมา
ไอ้เหี้ยแทง
ได้เตะต่อดิ
เอาดิเข้าไปเลยนินอะ
อยู่ก็เตะมันขึ้นมา
อ่ะ ยังไม่ตาย
ไอ้เหี้ยตายสัตว์
90,000 เลยนะ
โอ้ยเหี้ย
ไปบ้านมันกัน
ไปไปไป
เกิดหมอทำแดง
อ๋อ
มึงทำครัวอะไรมึงทำครัวอะไรมึงทำครัวอะไรเฟรมไอ้สัตว์เด็ดแม่ยังไงเฟรม
เฮ้ยเฟรมอีกแล้วเหรอ
คุณเฟรม
หมอจุ่มตรงกลางเยอะนะ พี่กดฮิวหมอให้หน่อยกดฮิวหมอให้หน่อย
ไอ้บังเข้าไปครับ ลำโพง
มาที่ลำโพงไอ้สัตว์
ใครตี7,000วะน่ะ
ไอเซนเบิร์กว่ะ
เฮ้ยบังเข้าบังเข้า
เอาอีกแล้วเนาะเฟรมเอาอีกแล้วเนาะ
ไอเฟรมอย่างเงี้ยไอเฟรม
เฮ้ยคูณสองพี่คูณสอง
เอาชูใจข้างหลัง
ตายไอ้สัตว์
สวย
เอาเรียบร้อยโดนซาลาคูซันโฟ
โอ้โหเฮีย
เรียบร้อยปกเดินไปแจก
พี่ขยับหมอนะหมอจุ่ม
โอ้โควต้ายิงโง่ๆไอ้คุย
ขยับหมอเลยนะหมอจุ่มหมอจุ่มโดนไอ้หลามไปละสวย
จะวิ่งไปไหนวะ
โอ้โหเตะกูแม่นกันเหลือเกิน
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ซาลาคูไม่ตายได้ไงวะไอ้เหี้ยยิงโดนต้องสองทีดูใจจะซิกแซกไปไหนอ่ะ
ฟาดหน้านี่ไง
ผมล้างแค้นนั่นแหละพี่
โดนเฮียอะไรใจ
นั่นแหละพี่กูติดลบแล้วเนี่ยเกินหมอว่าทำได้ให้เพนหน่อยครับ
ผิดแล้วผิดไอ้หลัง
มา
โจ๊กเกอร์ตีผม
อะไร
โอ้ไอ้ที่นี่หายตัวไปอีกแล้ว
โอ้ย
พี่ค้างปะเนี่ยค้างปะเนี่ยเรียบร้อย
ผมค้างแล้วแก้พิษไม่ได้เฉยแล้วก็ตาย
ไอ้เหี้ย
พิษดิพิษดิ
เออกูท้อเลยแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้แดงได้หมอจากสามคนเนี่ยครับ
พี่ไม่พิษไอ้หนอนให้ผมอ่ะ
ปั้นมัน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 
วิ่งครับ
กูตาย
จานสนจานสับสน
แทงมันแทงมัน
เฮ้ยแล้วใครพิษกูวะกูมองไม่เห็นตัว
เชื่อ
โอ้ยหลุดหมด
พิษหมดพิษหมด
โอ้โหเฮียแม่งคูณกูอย่างนี้ปานเต็มหัวกูก็ตายดิ
แล้วแต่ตีแต่ธรรมดาคุย
ตั้งใจเล่นก็ได้
มาดิ ไหวต้องเข้ามา
อีกแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้คงกระพัน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
วิ่งกลับไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาบ้านเต็มมา
โอ้โห
พิษ
กูสาหลุดจากปรสิตได้มึงก็มาย้ำกูติด12ไอ้สัตว์
วิ่งทะลุมาหากูเลย
หมอจุ่มโปกละอ้าวชิบหาย
โอ้โหเหี้ยแม่แทงไม่ถึงสักทีไอ้สัตว์
อ้าว พี่น้องแทงมันกระหนกอะ แกให้อยู่พี่นกพี่นกพี่นกอะไรวะพี่นก
จังหวะนรก
เอ้ย
สัตว์แข็งสวน
สีมานเฉย พี่หนกสีมานไง
ไอ้เหี้ย
ลิ้นพันลิ้นพัน
โอ้ยพี่หนกพี่หนก
เอาวิ่งเลย
เหี้ย เฮียวอรอบนี้ติดปรสิตบ่อยยังวะ
ไอ้หลาม
สามหลุดปะ
หลุดครับ
โอเค
เคลียร์ยังเคลียร์ยัง
ยัง เคลียร์แล้ว
เฮ้ยโอ้โหกูแทงหัน8,000
ได้กี่โมง
แรงอย่างวะใช่เหี้ยลามา
ลามไม่หลุด
ไง
ลำโพงลำโพงตาย
หนอน
โจ๊กดิโจ๊กไหว สวย
เฮียกูก็ตีก่อนไอ้สัตว์
นี่ไงสัตว์
มา
นี่ไงพี่ลัง เอารางวัลมาคือแบบตามเรื่อง
มาช่วยแล้ว
แปงไอ้แปงไอ้เชี่ยแปง30,000 30,000เท่าไหร่ไม่ตายวะ36,000
หลุดหมด
อย่าไปยิง
งั้นกูเรียกตีนมาให้แล้ว
เคลียร์เคลียร์บ้านเคลียร์
เอามาทำไมวะเนี่ยเยอะแยะ
เยอะไป <laughs> พี่เกมเยอะไป
เคลียร์อะไรยังมีอยู่เลย
เออ
งูดิงูดิ
มันวิ่งเข้ามาเมื่อกี้พี่ดิม
ไอ้เหี้ยมันจิ้มไว
เออแข็งเลยเฮีย
หลามหลาม
หลุดดิมึงกูหลุดมึงตายไอ้สัตว์กูหลุดมึงตาย
โอ้โห 20,000 กว่า
ตาย
เฮ้ยติดปรสิต
เหี้ยค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้
เออกูตายก็ได้
ค้างเลยพี่เฟรมค้างวะ
ค้างค้าง น่าเบื่อว่ะไอ้เหี้ย
ค้างก็เอาไม้สอยดิ
เฮ้ย
เกี่ยวเฮียกัน
อ้าวค้างอ่ะ
เกี่ยวต้นไม้
จะสอยโพไซดอนนี่
กูผิดอะไรวะเนี่ยตาม
เอาแข็ง
ไอ้เหี้ยเก่งกูตายแน่เลย
ให้มันตีทำไมพี่
ไอ้เหี้ยกูจะรู้ไหมจะตีกู ยาป่าหมดนะครับ
อู้ แหลกแหลกอู้มาสามตัว
โอ้โหโคตรแหลกเลยเฮีย ปกติไม่เคยเล่นวอเฮียอะไรแหลกเลย
ตัวเหี้ยอะไร
หมอเด้งเลยก่อนเลย
มันเกิน
โอ้เสียดายแก้พี่ตูนที่ผ่าน
ไอ้สัตว์
แค่51พี่เอาไม่ลงเหรอวะ
แค่51
ไอ้นอนดิไอ้นอนดิเห็นไหมนะโอ้โหเหี้ย
ลามรถลามรถลามรถ
ตีไม่ตายหรอกมันตีไม่ตายหรอก
โอ้โหแก้
แกอยู่แกอยู่พี่ไม้แกอยู่
ตาย
ครับ
สวยอาม
โอ้โหสวยพี่อาร์ม
ไอ้อามหลังไอ้อามหลัง
สวยพี่อาร์มแต่กูตาดอยู่ข้างหลังไม่ชม
เออสวยพี่ตูน
ไอ้อามมันอยู่ตรงหน้ากูพอดีไงกูพิษพอดีเลยนะ
แล้วถ้าเลือดกูหายไปไหนวะเนี่ย
หนอก
ตายดีมาเต่าเต่า
นี่ไง
วิ่งหมด รอด้วยครับวิ่งหมด
โอ้เฮียไม่น่าช่วยไอ้โง่นี่เลย
ไม่แข็งเลยเหี้ย
กู
ลาลาคุ12ไปแล้วตายป่ะพี่ดิม
ตายปะวะตายอยู่ ตายปะวะตายสิ
ตายดิ
โมลพงพิษละพิษละพิษละ
ตายตายตาย
พิษละเอาไปเหี้ยเข้ามาเต็มเลย เอาใส่หน่อยดิใส่หน่อยข้างหน้าเนี่ย
ตายตายตาย
ตาย
ทำเหี้ยอะไร
แข็ง เฮ้ยแม่งจะตายอยู่แล้วเมื่อกี้
ภาพแม่งวาร์ปของผม
เฮ้ยไอ้
โอ้ค้างเงี้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
มีบัง
ส่งเขาอีกแล้วมันส่งเขาอีกชุดละ
ตายแล้ว
โอ้ย
พี่ดิมแก
ไอ้ลงมาแล้ว
ยุงคืออะไรวะเนี่ย
หมอ
ยุงคือแมลงไงพี่ดิม
กูเป็นงง
จานอจานอ
พิษ
ขอหมอหน่อยจ้า
แกแล้วพี่ตูนแกอยู่พี่ตูนแกอยู่
โอ้ย
โหโคตรเยอะ โห เออ
พี่อาร์มหมอยืนดี
เลย
พี่อาร์มหมอยืนนิ่งเออ
เออไม่ช่วยอะไรกู
ไปกันต่อ
แล้ว
เฮ้ย
ถังเข้าไป
ถังตายตายตาย
ตาย
โคตรนัวไอ้เหี้ยตรงนี้โคตรนัว
ไอ้บังเข้าไอ้บังเข้าพี่ปอลสิทธิ์พี่ดิม
ตาย
สวย
เฮ้ยทำไมผมไม่เห็นใครเลยวะ โอ้โหเห็นในฝั่งโน้นไอ้เหี้ย
ตบ
ลำโพงพี่ดิมก็แตก ตายปะ
ไม่ตาย โอ้ยเร็วๆสิติดเคย เออ
แทง
ตายเลย
โอ้โหยืนนิ่ง
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่โดนสักทีเอ้า
เยอะ
เหี้ย หมดบ้านในบ้าน
ยังมีโอ้ย
โอ้โห
เอสดี ดีหนอนตาย
ใครก็ได้โอ้โหเหี้ยเอ้ย
เอาซ้าย
ไป
พิษยูพิษยู
โอ้ยเฮียไฮเซนเบิร์กนี่แม่งเฮียอะไรเนี่ย ตีฮันไม่โดนเลย
บ้านเคลียร์ยังบ้านเคลียร์ปะ
เคลียร์เคลียร์
เดี๋ยววิ่งกลับเข้ามา
มีตรงนี้มีอยู่ในป่า
อ้าววาร์ปกูอะไรวะเนี่ย
โอ้โห ธนูส้นตีนนี่แคนเซิลยิงทัวร์หลบหลีกโป้งเถอะ
โอ้โหเฮียโดดพีลู12นี่
โอ๊ตไม่ตีหมอ
มึงมา เออกูตาย
โปกเวลาเตะนะเตะนินอะ
ไว้จัด
กั้นหายใจ
ปิดดิ
ตายตายก่อน
โหสะกิดรักกว่าจะ
เฮ้ยแก้ไวจังวะ
ช้าที่หาย
แทงมันพี่ตุ้น
เฮียเป็นไรแทงไม่ทะลุแล้วกูไอสัตว์
อี5 บาทอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยพิษมันดิ
กำลังเกิด
จากไม่เคยเล่นเล่นแล้วติดลบไอ้เหี้ยติดลบเฉยเลยแต่เด้อ
นี่ไอเฮียพอไม่มีพิษนะแทงมัน70,000ไอสัตว์
เมื่อกี้ยิงไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กหมูไป40,000 50,000มั้งไอ้สัตว์หลุดนะ
เออค้างอีกแยะ โอ้
โอ้โหค้างจนเขาแข็งไงสัตว์ไปด้วยเออ
เอวค้างปะ
โอ้ยเหี้ยโจ๊กแข็งอีก
ค้าง ทั้งค้างทั้งแข็งทั้งบวก12ไอ้ยังหมด
ต่อยจอทิ้งแม่งเลยสัตว์
ไม่เกิดด้วย
เออ
ไม่เล่นแล้วแม่งเหี้ย
โอ้โห
โอ้
มีฮันตัวหนึ่ง ยิงสิแม่
โอ้โหวาร์ปออกมาอีกไอ้เหี้ย
โอ้ยกระตุกไปเลยเมื่อกี้
โดนดึง
ค้างไปไม่ได้แล้ว
อ้าวไอ้ควายโจ๊กนี่มันหลุดข้อมาจากไหน
เอาวาร์ปกลวยเลยเนี่ย
กระตุกใหญ่เลย
โอ้
ทำไมผมไม่เห็นใครเลยวะ
โอ้เอา
เริ่มหนักแล้วเริ่มหนักแล้ว
เอาทำนี่อะไรไม่ได้
10 วิพี่ปล่อยวันเลย
กูงงว่ะ
เว้ย
ไอ้เหี้ยแล้วก็ตาย
พิษเข้าไปแล้ว
โอ้ย
น่าเบื่อจะผ่านวอส้นตีน
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
อืม โอ้โหสัตว์เลย
งง
ตาย
ไม่เห็นใครในวอเลยอยู่ตรงกลาง
21 22สกอร์อนาถที่สุดในชีวิต
อ้าวแล้วเมื่อกี้ขึ้นไปอยู่ที่3แล้วทำไมใครปาดกูน่ะ
ดีแล้ว
ไอ้เหี้ยเล่นไม่ได้